อย่งมหาโนก็นยัง like ่ามหาโนได้แต่โนวนแค่แมงตายเมดตายเบิดแค่แมงค่กินกระตายกินกระต่ายกินกระตาย สุกเจ้ามาให้ย oh. ังอยู่นี่มาฮานอวะือมาฮานอื no> ็หามีเบียมาพร้อมเลยนะอู้ห์เนาะอู้น์ฮานอแล้าก็กินเบียมาพร้อมพี่น้องกันนอบบาดนี่เนาะเจอแต่เหล้ากับเบียบาดนี้เอาจได้กินเบียบ่ได้กินเบียกได้โอมบ่า มานนำมัวมานนำมัวนชิมเมือก่อนกินบลาได้เลยนออะไรปุ่นอันนี้กันนอนี่โอ้นี่กันอออนอนี่อันนี้กันนอโอ้แต่จัดโอ้แม่นมาหานอได้จัดนอเนาะนอขอบใจขอบใจกินเบียร์รายยมาได้เลยมาโอ้วบึง้งเคลียรไปพร้อมโคตรไปพร้อมเป็นอย่างวะออเอา้าน,นี่นี่นั่น แม่นบ่บาทนี่เนาะแม่นบ่เนาะพุ่นถึกนาะโอ้ยมาพับปั่นให้เด็ดนะปั่นให้เด็ดน้องแป๊กเท่านั้นโอ้ยนออันอยู่ในพุ่นนออนะสิ้นนออยู่บ่โอ้เอาอย่างไปเอามันค่อยจะได้อยินนอในเนาะบาเนี้เอาไปเด้อเออบึ่งโอ้ยมาหาหนอเสได้นอบ่เนาะบ่เนาะโอ้ยสับสิ่นที่อยากหนอพุ่นสองพุ่นพักเอามาแล้วไหมหนอพี่น้องพี่น้องน้อง นอนไมใส่น้องเน่นนอนเน่นเน้นเอนนอใส่เบียร์นอนบ้วนเออโอ้น่าบาแท้มันเป็นนอแตกไหนนอเด็กแท้งดีวะเดี๋พักมานั่นเอาทุ่งบุได้มักเบียร์ปไนไหนเด้อพี่น้องเลยบุได้มักเบียร์แล้วเอาเบียร์มานำหานอบัวหางทเคยเห็นดีเด้อว่าวสั่นอีกแอ่ก็เคยเห็นนี่แหละนอนเรยินเบียร์นอ ฮักแค่ย่างพอกแค่หนึ <c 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 ่งแค่ย่างมหานออะไัอย่างวะหานอได้แต่นอนนี่เนาะเอาเอาเอนน้อยก่อนเนะอันนี้ก็นอนบ้านเฮาพอได้อยู่ได้กินนี่ก็นหนึ่งสองสามโอ้ยกลุ่มเดียวพอแกงจี้พอเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกได้อยู่ติบ่อนนี่โอ้ยเนาะพอแค่เอาว่ารรมชาติเนาะขอบใจเด้อ ใช้อื่นกับปุ๋ยใช้ไม้กวามาหาโนหาโนเอ,อื่นกับปุ๋ยบ่เมียได้ก็ได้เนาะเดมาแล้วก็เออพวกไดนก็ได้เอาให้มันเบิดงละนอ,อาานอก็ได้เอามาหาโนได้เจอโนโอ้ผู้ใดมัลืมมีดไปดิตายผู้ใดได้มีดดัวบากงกระหามบัดนี่ยนะ, <c oughs> ะขอบใจใผู้ใดเอามีดมาให้ตาตานมีดตัวบางกระโอ้ตายปากก้าน ตามห้าลุงเปียเพิ่นออกมาห้านอแต่ี๋ยวหกโมงเช้าเดี๋ยวนี้จนเจ็ดโมงไป้ะเนี่ยประธานเห็นแปดโมงไปเก้าโมงแล้วแปดโมงไปเก้าโมงแล้วท่านพบเธอถ้าว่าได้ยินกรุณาติดต่อใดเด้อทใส่มาไปหาปูหาปลาหาปลาได้ไหมนาะไปหาปลาได้เนาะกันอย่างว่านี้นะปลากขาบ่อใดกันอย่างว่านี้นะออกลายวะออกลายพอได้แกงอยู่กุมลูกกุมเมียอยู่มือแรงนี่ยนะมื้อเนจ่ยพ่อจีกินอย่างนี้โม่แล้ว นอมันนกายนอแล้วมันเป็นแม่นอันจีนี้ดิแหงมันแหงเขาเลยกินนอแบบนี้เขากินนออยู่บ้านคาบน่ะนอนั่นน่ะเซฟเซฟมหาปลาได้นอได้อไดก็เอาตัวนั้นเอาปกติมันกินเบี้ยโอ้กินบลาไ้กินบลาไ้ค่อยกินเบี้ยกินปลาไรวะกินบลาไ้เอาเบี้ยมากินอยู่บ้านเซฟได้ก็ใบได้ขอ้าวไรกินอยู่บ้านอยู่หันนอมาแต่บ้านเลย มาตลาดไหเออมาจะนวดขี้เล็กโอ้ตายแต่มาไกลแท้เนาะมหามหาปลาค่อยยังได้นอกระเจ้ามหานอได้เบียร์เนาะแม่หรอโอ้ต้องมาหาเก็บเห็ดเก็บนอนี่แหละวอันนี้ยาดีแค่แมงกยังบาดเนี่ยแม่นปาแม่นมันดีแท้เห็นผลแท้ขี่โมลาร์ด่ข้อบดขี่โมถ้าว่าดีแท้เขาสิ่ต่างข้าเจ้าบดขี่โมเอาเบียร์อันเอา เอาเอาเงินประจำค่อยแม่ค่อยเดียวปานไปทิ้มหมดแล้วเท่าไรเนี่ยเนี่นนสองแสนอแสนห้าก็เ่าไรบ่สลูกมซื้อได้หาลูกก็ตาปาตตามพอซออย,อยาดีได้ยาดีข้า<อ>แมงไหน,น<อ>ค่อยอยู่อยู่ป่าได้ค่อยอยู่ป่าค่อยหูเบิดได้<อ>จะมีเงินบ่มบีแสนห้าบ่ได้แสนห้านะค่อยอยู่ป่านี่มีคนมาซื้อน้ำพ้อได้สามแสนเนี่ย เอาอย่าดีเขี้ยวแมงเขี้ยวแมงกินแล้วเขี้ยวแมงตายมดตายมดเขี้ยวแมงนะกินกระตายนกินกระตายกินกระตายบ่อดกินบ่าตาย